เป็นไงคิดถึงกันบ้างไหมคิดถึงกันบ้างไหมคิดถึงกันบ้างไหม อันนี้ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยก็เห็นว่ามันมีการเลื่อนทั้งวิปก็ไม่มีประชุมนะแล้วก็นายกก็ยังไม่มีประชุมแต่ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ผมก็ใช้เวลาอยู่กับประชาชนให้มากอยู่กับพื้นที่ให้มากก็จะลองฟังกับเพื่อนๆที่เขามาประชุมกันในวันนี้ว่าเขาอยากให้ผมไปที่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนก็จะได้ลงไปช่วยเพราะว่าก็มีสสหน้าใหม่เก่งๆหลายคนที่อยากจะรู้วิธีในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ก็จะเอาประสบการณ์มาช่วยเขาตอนนี้พยายามใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในระหว่างรอ
พี่ทิมค่ะใน
คือการเมืองมันยังไม่ชัดเจน
ครับ
แต่ความเดือดร้อนของประชาชนชัดเจนเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการแก้ไขนะ
คิดว่าการ
ผมได้ยินมา 2-3 เหตุผลไงก็เลยยังไม่รู้ว่าเหตุผลไหนเป็นเรื่องที่เป็นเหตุผลอย่างนั้นจริงๆนะครับแต่ว่าก็ได้ยินท่านวันนอร์บอกว่ามีเหตุการณ์ว่าอยากจะขอเลื่อนออกไปก่อนเพราะงดประชุมแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า
ครับ ครับ
เรื่องเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวจะถามว่าจะถามรองหัวหน้าจ้อนหน่อยว่าตกลงแล้วเรื่องมันเป็นยังไงแล้วก็ตกลง272จะได้เข้าไหมแต่ว่าตอนแรกนึกว่าถ้าเลื่อนไปนะแล้วตามหลักแล้วถ้าเราขอให้272ขึ้นมาจะได้ไหม
ครับ ครับ
แต่ว่าเห็นว่าถ้างดทั้งหมดอย่างนี้เลยไม่มีแม้กระทั่งประชุมวิปหมดเลยก็คงยังไม่ได้เกี่ยวข้องก็คงจะต้องฟังอีกต่อไปว่าเป็นยังไง
ครับ
วันที่ 7ไม่มีประชุมแล้วอะค่ะ
ทราบก็อย่างที่บอกแต่ว่าเหตุผลไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ครับ
ก็คงมีหลายเหตุผลแหละ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ